ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ผลสำรวจสวนดุสิตโพลชี้ว่านะครับคนส่วนใหญ่มองยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยทำการเมืองไทยต่อจากนี้แย่ลงประชาชนไม่ค่อยเชื่อมั่นรัฐบาลเศรษฐาก็ต้องบอกว่าอันนี้นะครับเป็นผลของดุสิตโพลซึ่งแน่นอนครับใครจะเชื่อผลโพลหรือไม่เชื่อผลโพลก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เรารับประกันได้ว่าถ้าฟังเสียงสะท้อนจากประชาชนเนี่ย ไม่ประชาชนส่วนใหญ่นะครับไม่เชื่อรัฐบาลเศรษฐาเพราะอย่างที่รู้ว่าวันนี้ลำบากกันขนาดไหนแต่รัฐบาลไม่ได้แก้ไขให้ตรงประเด็นหรือตรงจุดหรือเปล่า 11 สิงหาคมสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตสำรวจความคิดเห็นประชาชนทั่วประเทศเรื่องสถานการณ์ในทางการเมืองไทยณวันนี้ระหว่างวันที่ 7 ถึง 9 สิงหาคม 257 กลุ่มตัวอย่างจำนวน 1,147 คนสำรวจผ่านทางออนไลน์และภาคสนามพบว่ากลุ่มตัวอย่างสนใจการเมืองในช่วงนี้เพิ่มมากขึ้นร้อยละ 43.42 โดยสนใจข่าวยุบพรรคก้าวไกลเป็นพิเศษร้อยละ 75.67 เมื่อเปรียบเทียบกับสถานการณ์นะครับทางการเมืองณวันนี้กับช่วงที่ผ่านมาคิดว่าแย่ลงร้อยละ 67.57 ด้านความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลเศรษฐากลุ่มตัวอย่างรู้สึกไม่ค่อยเชื่อมั่นร้อยละ 63.73 ด้านกระแสข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีหรือครม.ก็เห็นว่าควรปรับร้อยละ 55.62 สุดท้ายมองว่าทิศทางทางการเมืองไทยต่อจากนี้ก็น่าจะแย่ลงร้อยละ 68.44 พรพันธ์บัวทองประธานสวนดุสิตโพลระบุว่าผลโพลสะท้อนความวิตกกังวลของประชาชนต่อสถานการณ์การเมืองในปัจจุบันและอนาคตโดยเฉพาะการยุบพรรคก้าวไกลที่กระตุ้นความสนใจข่าวการเมือง การมองว่านะครับการเมืองแย่ลงสะท้อนถึงความไม่พอใจต่อการบริหารงานโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจแม้จะมีความคืบหน้านโยบายดิจิตอลวอลเล็ตก็ยังไม่เพียงพอความเชื่อมั่นในรัฐบาลที่ต่ำและการสนับสนุนปรับครม.แสดงถึงความคาดหวังนะครับในการเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรมซึ่งเป็นความท้าทายที่รัฐบาลต้องเร่งแก้ไขเพื่อจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน ขณะที่ดร.งามประวันเอสมนึกนะครับอาจารย์ประจำโรงเรียนกฎหมายและการเมืองมหาวิทยาลัยสวนดุสิตกล่าวว่าผลการสำรวจแสดงให้เห็นว่าประชาชนให้ความสนใจข่าวการเมืองเพิ่มมากขึ้นโดยมุ่งความสนใจไปที่กรณีของการยุบพรรคก้าวไกลเป็นส่วนใหญ่เนื่องจากการผลสำรวจในครั้งนี้อยู่ในช่วงเวลาเดียวกันกับที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ยุบพรรคก้าวไกลพร้อมกับเพิกถอนสิทธิ์การเลือกพร้อมเพิกถอนสิทธิ์ทางการเมืองของคณะกรรมการบริหารพรรคเป็นเวลา10 ปีเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2567 ส่งผลให้สสพรรคก้าวไกลที่เหลืออยู่ 143 คนต้องหาสังกัดพรรคใหม่ภายใน 60 วันเพื่อไม่ให้ขาดการเป็นสมาชิกภาพสสต้องมีการจัดการเลือกตั้งสสพิษณุโลกเขต 1และต้องมีการเลือกรองประธานสภาคนที่ 1 คนใหม่ เพื่อแทนนายปฏิพัฒน์สันติพาดา อดีตกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลที่ถูกเพิกถอนสิทธิทางการเมือง รวมทั้งต้องมีการแต่งตั้งผู้นำฝ่ายค้านคนใหม่แทนชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลเดิมอีกด้วย ผลโพลครั้งนี้สะท้อนมุมมองของประชาชนต่อสถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบันว่ามีสถานการณ์ที่แย่ลง และมุมมองว่าทิศทางการเมืองไทยในอนาคตว่ามีแนวโน้มที่จะแย่ลงด้วย อีกทั้งประชาชนยังขาดความเชื่อมั่นต่อการบริหารของรัฐบาล สิ่งเหล่านี้อาจเป็นมุมสะท้อนจากสถานการณ์ผันผวนทางการเมืองที่จะเกิดขึ้นในขณะนี้ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์วินิจฉัยนะครับจากผลโพลซึ่งแน่นอนครับผลโพลก็คือผลโพลนะครับแต่ความจริงก็คือความจริง วันนี้ผมคิดว่าประชาชนอย่างพวกเรานะครับ เข้าใจและรู้เองว่าตอนนี้รัฐบาลบริหารเป็นไง คนอื่นผมไม่รู้ แต่สำหรับผมนะครับ ผมบอกเลย รัฐบาลนี้บริหาร 1 ปีเฮงซวยสุดๆครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ